น้องพวกนี้ น้องพวกนี้กัน น้อง
ง่วงยัง จะนอนหรือจะอ่านหนังสือ
อันนั้นดู
อ่านหนังสือค่ะ พูดเพราะๆด้วย
อันนั้นคือห้า
อืม อ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือให้ใครฟังคะ
อันนั้น
เอากินเสร็จก่อนก็ได้ค่อยพูด เดี๋ยว ค่อยให้กินเสร็จก่อน ค่อยคุยกัน
น้ำหมดละ
เอาหมดแล้วเหรอ เอา
แต่พนได้มีเป็ดที่เละ
อืม
แค่เป็ดที่เละ
อืม
ที่ไหน
ในพงหญ้าแห่งหนึ่งมีเป็ด
นะคะ
แม่เป็ดตัวหนึ่งเหรอ อ้าว ตรงนี้อ่ะ
แม่เป็ดตัวจุดเป็นตามา
อืม แม่เป็ดแปลกใจมาก
ตัวไป
อ่ะต่อไปนี่ หน้านี้ เอา
แต่พนได้แม่เป็ดตัวแต่อยู่ในนั้น
อืม แม่เป็ดกกไข่อยู่ในรัง
มีหลาหงใบ จะปู
โอ้ย หลับเหรอ คนอ่านหลับหรือเปล่านะ คนอ่านจะหลับแล้วนะ นอนดีกว่า โอ้ย ไม่ไหวหรอก อ่านไม่ไหวแล้วจะหลับแล้ว นอนดีกว่า ถ้างั้น เข้าที่ดีกว่า
อี อาบี
เข้าที่แล้ว โอ้ย คนอ่านหลับแล้ว หลับจอย อ่านหนังสือหลับจอย
แล้วเดี๋ยวนี้
อ่านหนังสือหลับจอย
แม่แม่นอน
อ่านยังอยากนอนโอเค
นอนกับน้องไหม
โอเค นอน หลับจอย เอาพอตบตัวได้ด้วย เอ เอ
น้องนอน น้องนอน
ฮะ
น้องนอน
อุ้มใครนอน
ก็มีนอน
น้องจะนอนไหมล่ะ
ถ้าจับตัวไหน
ตบตัวน้องเหรอ
ถ้าจับตัวนี้
อ้าว ตบตัวให้มีเหรอ
ถ้านอนนอนที่
พ่อนั่งเหรอ พ่อนอนไม่ได้เหรอ
พ่อนอนไม่ได้
ทำไมล่ะ
นั่งลง
นอนก็ตบได้ นอน
นั่งได้
ไหนนั่งแบบไหนต้องนั่งแบบไหน
นั่งแบบนี้
นั่งสมาธิหรือเปล่า
ทำมาธิ
โอ้ นั่งแล้วอ่ะต้องยังไงอ่ะ
ตั้งแต่นี้
ไหนทำมือยังไง
เหยียดขา
ฮะ
เหยียดขา
อ๋อเหยียดขาไปไหนอ่ะ
เหยียดขาแต่นี้
ฮะ
มีถอน
เอาเหยียดขาให้มีหนุนเหรอ มีจะมาหนุนขาพ่อนอนอย่างนี้เหรอ
นอนอย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
มานอนเถอะนอนจะได้
เออ
นอนถ่ายรูปไป นอนถ่ายรูปไป
โอ้ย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  เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอเหนื่อยก็นอนค่ะ เอาพักก่อนเหรอ
นั่นนั่นจ้ะ อืมเราว่าแม่
แม่อาบน้ำอยู่
อืมงั้นเดี๋ยวดูบ้านนะ
อุ้ย แอบดูคนอื่นอาบน้ำไม่ได้นะ
ได้
ไม่ได้นะไม่ได้นะ อุ้ยเสียงอะไรอะ
นี่
น้ำลายไหลแล้ว
นี่
ฮะ
เขาอ้วนเดียว
ฮะ
เขาอ้วนเดียว
เป็นอะไรใครแกล้ง
น้องแต่
อ้าว
เต้น ให้ใครใช้หนีหน่อย ไม่เอื้อละ ไม่อ้วนละ